คนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์คักโคตรอายก็ได้หักที่น้องโดนสร้างเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละน้อ บาดนี้ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยอมให้อายไปคันไป ยอมบ่สนคำให้ดึงจองรักเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขมันมาออกโตกา ไอ้มีคนไม่แบบบ่งดงามคักอายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวนี้ งายทองปังงา บ้านผู้กองนานหมอ ลา ใจคืออายเอาตีนยาวหุ่นบ่ยังมองนี้ ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุการณ์คักโอดอายก็ได้หักที่น้องโดนสร้างเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายลำอำลาว่าอายสิแม่น มือแรกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองหัวแก้มสาดสายตามองแนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่
โอ้ยเบิดเลยไหม
อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพอกันหน้าเวทีน้องข้าแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่ฮอดปุ่นปีนี้ อายไป อยู่ใส
บ่ล่ะ
พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วทักทายรับรองซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลย
สาดส่องสายตาจนแขนขาละลอยหอดไว้เห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิบังละน้องผู้ใครดังหาน้องคืนหายมา สุยิบรอจนน้ำตาไหลพอมือนี่นอรออายบ่เห็นเมื่อสาดกระเซ็นใจเป็นวิวรวิวรหัวใจอ่อนคือถูกก้อนผ่านไฟลอยสำนักอีกหน่อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องความใจลอยคือพ่อแต่คน คอยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเวิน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 ดาวสวัสดีเดินผ่านวันที่ไอ้บ่สนใจซองมาหาวาสนาหูน้องน้องก็สำนักเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงของพ่อสลีหน้ากับพ่อสลีก็ได้ลงมากัน อย่าบอกไปยังศาสลาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยห่างคอยว่าคือตอนอาบอายจะมากอายจังถอนนางอีกไงเจ้าตีนอนตอนอตอนอตอนอซอนนำเขา สาวลำพื้นว่าบ้านแต่ยังมีงานข้างหน้ารออยู่ที่สูงได้ไปบ่นอนใจคือบ่ทอน้ำตาไหลคูบ่ลำบ่แลบ่สู้น้องพอละน้องคอยพายุให้คืนมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายผู้บ่าวบางเอ้ยดาลาลืมลายฝ่าบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตมันน้องมาหักบ่ไหลลามแม่นทางชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาเป็นลายเป็นหมาน้องกาสิก่อนเพียเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 น้องอายมาฟังน้องแม่นโอลังอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยลอยไปหาอายวันพ้นของใจให้คืนคง ให้คืนคง
จับมือหมานกว่าหน้าว่ะ กี้มันทันได้จับอยู่
ขอบคุณค่ะ
จ้าอุ๋งอิงอ้าวน้อง ฟ้าใสมาลูก
จับตอนนี้แหละ
หนึ่งผลงานเพลงหลังจากจบผลงานเพลงนี้แล้วนะครับโชว์บนเวทีเตรียมตัวเลยนะลูก
ครับเข้าสู่การแสดงทันที
เออ วันนี้เพลง ดาวจรัสฟ้าอาจารย์
ฟ้าสายฟ้าสาย
นี้
ฟ้าใสสวัสดีค่ะ
ศิลปินน้องใหม่ ครับเพิ่งมาไม่กี่วัน
อ่า
โมเมนต์น้องใหม่
นะ
น้องฟ้าใส
ฟ้าใส
เอาเหรอ
วันนี้ที่จริงมีนักร้องออดิชั่นอยู่นะครับแต่ด้วยเวลาที่จำกัดเราขอเป็นรอบหน้าแล้วกันเนาะ
เวลาจำกัด เอาเป็นรอบหน้า
นะครับ หรือวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับจะมีการออดิชั่นและเรียกศิลปินนะครับเข้าสังกัดสองวงอีกวงหนึ่งคือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวมา
อ่าไป
สาวน้อยอายุ สิบห้า ปี ฟ้าใสสถาพร
บ่ได้อยู่ทั้งฟ้าก็แค่ผู้หญิงธรรมดาบ้านเฮาเส้นทางหมอลำฉันกำทางก้าวรับบทเป็นดาวเด่นบนเว ที สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณีสิมีบ่น้องวันพรุ่งนี้ฝากไว้ที่ศรัทธาแฟน แฟน และขอ ฟังเสียงแน่นๆยืนยันว่าแฟนๆยังเหนียวแน่นยังคือเก่า และขอเสียงกรี๊ดยาวๆอยู่สองดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ ฝากสาวหน้าคนนี้ไว้ ในใจอยู่นิรันดร์กาล จากนี้ไปนานแสนนานให้หักฉัน เด้อแฟนเด้อ ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่น้อบ่ลำคนนี้
จับมือมาแน่จับมือมาแน่
อยู่บนเวทีค่ำคืนนี้ทำหน้าที่แล้วบ่ลืมตัวดอกว่าเป็นสาวบ้านนอกบ้านเฮา ก้าวหน้าก้าวเท้าเด่นเป็นดาวแค่ยามแสดงอยู่ได้ด้วยแรงแห่งรักขอทำให้สู้ จึงยังยืนอยู่บนเวทีที่มีสีแสงคง